สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปตีบอลกันนะครับผม โชเฟอร์ของเราก็คือเราไม่บอกหรอก
ครับ
โชเฟอร์ของเขาครับ
ครับผม
ไป มาครับ ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว คนไปเยอะแล้ว ไม่รอแล้ว
พี่แม็กจะไปเล่นไหนครับ
บ้านมันนี้
โอเค แล้วพี่ฟอสเหรอครับ พี่ฟอสครับ
โชเฟอร์เขา เรียกปุ๊บมาปั๊บครับ
ครับผม หัวหน้าช่างส่งมาครับ อยากจะอ้าครับ พี่น้องเปียกหมดยอด
เดี๋ยว เดี๋ยว รีบ รีบ
ครับ ไปป่ะครับ
ครับ ครับ
ไม่ใส่ได้เลยไหม ไม่ต้องใส่ไปเลย
แวะซื้อน้ำไหมครับนี่
ไม่ต้องแวะเดี๋ยว
โอเค
นั่งได้ไหม
ไปแล้ว เห็นหมาวะ ล่อหมากัดขาดู
ที่ไหนครับ
โย
โย พวกเราก็แก๊งลูกหมูนะครับ เอ๊ะ ใช่ไหม
เอ๊ะ อันนี้แก๊งลูกหมูไหมนี่ จอดนี่แหละ จอดนี่แหละมันไม่ใช่แก๊งเรา
ฮะ เอ้า
ไม่เข้าแก๊งด้วยได้ไหม คุณสมบัติของแก๊งลูกหมู
กินอย่างเดียว กินแล้วก็นอน กินแล้วก็มาเก็บบ่ได้
ต้องมีน้ำหนักไหม มีเกณฑ์น้ำหนัก
มีครับ
ต้องเท่าไหร่ขึ้นไป
60 ขึ้นไป มาดักลงด้วย เนี่ยครับ ดักลงด้วย ฮอดสนามแล้วครับผม แต่รอบอลเล่ครับตอนนี้ บ้านนาผมมาดำแท้ วันนี้ครับผมซ้อมหนักมาก ฮะ
ไอ้ต้าวหมูตุ๋น ลดน้ำหนักด้วย พวกอ้วนๆ นี่
ปาด หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย ถือเบิดทุกคนเลยนี่
จับเลย จับเลยนะ ตบปากคนละที
หนึ่ง สอง พ่อบอกมีสาม
ตบไป ไอ้ต้าวหมูตุ๋นพวกอ้วนๆ ลดน้ำหนักด้วย
ไอ้ต้าวบีแข้งมานี่เร็ว
ลูกบอลนำผู้ใดครับ
กินไหมนี่
ลูกบอลนำผู้ใดครับ
อยู่ร้านเขาขายคุณละเนาะ
อยู่นำไหนเด้อ
ปิดฝาละไงสักคนนี้
ขอบคุณครับ
เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อ กินแซ่บๆเด้อลูกเด้อ
เอาลูกบอลเดี๋ยว
น้องเก็บมาเตะมาเตะ
ทำไมเหรอครับทำไมต้องอยากร่วมครับ
ตีดี
ไม่ดีครับผมตีไม่ดี
เตะมันเถอะเตะ
เฮียครับ เอ้ย
สบายเลยมาแต่ว่า
เอ้ย เกือบพอดีเลย ว่าตอนไหนครับ ว่าตอนไหนครับ
1-0
พอดีตายฉีก
เร็วเร็ว ต้นลงน้ำบ่
ป้านอนบนมือบนอิฐพุ่งเลย
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
ทัดบล็อกจ้าทัดบล็อก บล็อกทัดบล็อกคุณอา พี่ฟิวพี่ตุลากับพี่ฟุ๊ก
ลูกแรกลูกแรกเอาไว้
เท่าไหร่ก่อน 3-1ไม่เป็นไรค่ะ โอ๊ยกูเห็นพวกนี้
เมื่อกี้ก็โลไปทางนึงแล้วก็เริ่มกลับมา
ลูกแรกเดี๋ยว
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ เป็นลูกฟุ๊กฟุ๊กค่ะอย่าดีใจ
ใจมันหนานี่เน่
ลง
<laughs>
ได้
ห้ามเสียนะ <laughs>
อุตส่าห์สวยแล้วเมื่อกี้นี่
ยก3 เมตรเด้อ
แม็กเสร็จแล้ว
เฮ็ดจังซั่น
ออกแล้วออกแล้ว
บ่ออกบ่ออก
หนัก เธอไปเล่นบอลกลาง ออก นั่น สลับบอลนี้เด้อพี่น้อง จะมาหยุด กลางสองคน
ยก3 เมตรเด้อ
กระท่าเล่นบอลกลาง
<laughs>
เฮ็ดหยัง ออกไปเล่นพุ่น หยองพนะ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปพุ่นอยู่กลางพุ่น อย่าออกมา ช้า
เข้าได้
ไปพุ่น ไปทางไหน
เอาไม่หยัง
เธอไปเล่นบอลกลาง ถ้าอยู่กลางอย่างเดียวเล่นแท่นกลางเลย กับรับบอลหยอด ไป บอลนี่แหมเอาโอ๊ย
เปลี่ยนตำแหน่งกับมือเสิร์ฟ เอาเปลี่ยนมือตั้ง
ได้ช้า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 
เอาแม่ ไปทางแลนตีเลยอยู่กลางน่ะ
โอ้โห
ลูกค้าตีบอลเร็วตีบอลเร็วเร็ว
ไป
รอดหรือเปล่า ดี ดี คนหนึ่ง ได้ช้าช้าช้าวิ่งหน่อยเร็วเร็วเร็ว โอ้ย ทุ่มมาก เกือบข้ามไป
ได้อยู่ได้อยู่
เก็บแต้ม เล่นบอลกลางเด้อ
นัดเล่นน้ำแน่นัดน้ำ ทีมตอนไหน เข้าเซตต่อไปทีมต่อไปบอก
บอกแมนดิ
ฮะ
บอกแมนจะเข้าเซตนี้
แมนแมนเข้าเซตนี้นะ
ลง ลง โอ้ยจะบอกออก มันลง นั่นเขาก็ยังเบ้าลง
ลงเร็วออก
มันลง ฟังประชาชนหน่อยหรือว่ามันลงมันออกเว้นอันตัดสินใจเจ้าของ
เป็นไง
เรียกว่า
โอ้
ถ้าตอนเขาสำลักเลย
เจ็บจริงแต่วันมาท่านเศร้าอยู่ โอ้เมื่อย วันนี้ได้ตีบอลเยอะมากนะ
วันนี้ไม่ได้ตีบอลเยอะมากเลย
ผมตีได้2 ลูก
ไม่ได้ตีเลย เป็นตัวเซ็ต
เมื่อย คลิปนี้ครับผมก็จบเพียงแค่นี้เท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับคือกันว่า
คือกัน